สวัสดีครับ ผมเจจาก BIG AUTO ครับ วันนี้ทาง BIG AUTO ยินดีนำเสนอรถ Luxury Car จากสัญชาติเยอรมันครับ ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรเนี่ย ตามผมมาได้เลยครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กับเจ้า BMW 730 LD ครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งพิเศษครับ M Sport ตัวรถเนี่ยเป็นโฉมปี 2016 ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องดีเซลครับ ให้กำลังแรงม้าสูงถึง 265 แรงม้าครับ และแรงบิดเนี่ยมหาศาลเลยครับ 620 แรงบิดนิวตันเมตรครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยยังคงเอกลักษณ์ของยี่ห้อ BMW อยู่นะครับ เป็นกระจังหน้าแบบไตรคู่นะครับ ในส่วนของความปลอดภัยเองเนี่ยครับเขาก็จัดมาเต็มเหมือนกันนะฮะ มีเซ็นเซอร์ 4 จุด ตัวไฟเนี่ยครับเป็นโคมโปรเจคเตอร์ แต่ไฟเนี่ยเป็นไฟ Adaptive แบบ LED ครับ เปิดปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีระบบเลี่ยงไฟที่จะไปสาดรถกับคันข้างหน้าให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นออปชันที่น่าสนใจมากๆเลยฮะ ในส่วนของด้านข้างครับ ล้อรถยนต์เนี่ยเป็นล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วครับ เป็นลาย Double M Sport ครับ เป็นลายพิเศษเฉพาะเจ้า 730 LD รุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นครับ และดิสเบรกเนี่ยยังเป็นแบบว่า M Sport ด้วยครับอ้าวนี่ถือว่า special สุดๆเลยนะ ตัวด้านข้างนะครับมีเพจแปะไว้เลยครับ ให้รู้เลยว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยเป็นตัวแต่งพิเศษ M Sport นั่นเองครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ประตูก็เป็นประตู smart keyless ตามยุคตามสมัยแล้วนะฮะ และที่ผมชอบก็คือนี่ครับตำแหน่งตรงกลางเนี่ยครับสีเขาเรียกว่า piano black นะครับเพิ่มความสวยงามให้ตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยฮะและโครงสร้างตัวถังทั้งคันนะครับ อันเนี้ยทาง BM เนี่ยเขานำเสนอมาเลยครับว่าเป็นโครงสร้างแบบ carbon core ครับ carbon core เนี่ยข้อดีของ carbon core ครับช่วยทำให้เจ้ารถคันนี้ฮะมีน้ำหนักน้อยกว่ารถรุ่นที่แล้วสูงถึง 100 กิโลเลยนะครับ จะช่วยตัวรถนะครับใช้พลังงานน้อยลงนะครับ หรือก็คือประหยัดน้ำมันขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เทคโนโลยีเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆครับสำหรับเจ้า 730 LD ตัวนี้เนี่ยอย่างฝาท้ายเองก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับรองรับทั้งระบบ kick sensor หรือว่าจะสั่งงานผ่านทางรีโมทก็ได้เช่นเดียวกันครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายครับดูฮะหรือถ้าเราใช้ kick sensor แล้วรีโมทแล้วยังไม่พอครับ ก็ควบคุม manual ทางด้านนี้ได้อีกเหมือนกันครับ ถือว่าให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า perfect มากๆเลยฮะและตอนนี้ครับท่านผู้ชมเราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า BMW 730 LD แล้วครับ มาดูสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับภายในห้องโดยสารของรถคันนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมขอเริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าครับ ปรับไฟฟ้านะฮะ ปรับได้เนี่ยขึ้นลงนะครับ ดันเข้าดันออกเป็นไฟฟ้าหมดเลย ตัวพวงมาลัยเองก็มีระบบ Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ multifunction ต่างๆ ให้มาครบเลย ส่วนงานประกอบงานหนังตรงพวงมาลัยเนี่ยเหมือนใหม่เลยครับงานหนังตรงเนี้ยเหมือนรถเพิ่งออกมาจากโรงงานเลย หน้าจอเองนะครับ หน้าจอมีขนาดที่ใหญ่มากครับ ขนาดหน้าจอตรงแผงหน้าปัดเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง 10.25 นิ้ว เป็นจอดิจิตอลนะครับ สีสันสวยงาม ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของจอ center ของตัวรถกันบ้างครับ เขาจะมีบอกหมดเลยครับ แต่ละหมวดหมู่ว่าทำอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกโหมดความบันเทิงครับ หรือถ้าจะดู map นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของลำโพงครับซีรีส์ 7 คันนี้เลือกใช้ลำโพง Harman Kardon ครับ ชื่อนี้ผมบอกเลยว่าที่สุดแล้วครับ ในส่วนของระบบปรับอากาศเนี่ยเราสามารถเลือกปรับแบบ touch screen ก็ได้ หรือเราจะปรับแบบ manual ก็ได้ครับ อันนี้อยู่ที่เราสะดวกแล้วว่าเราอยากจะปรับแบบไหนครับ ถ้าเราอยากจะปรับแบบ touch screen นะครับเขาจะมีแถบตรงนี้ให้ เราก็เลือกปรับได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้วยว่าลมที่ออกมาเป็นลมเย็นหรือว่าลมร้อนครับ ตัวเบาะเองนะครับ สามารถเลือกได้ครับว่าจะให้เป่าเป็นลมร้อนหรือว่าลมเย็นออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของช่องเก็บของครับก็จะอยู่ทางใต้ของคอนโซลด้านนี้นะครับ ก็สามารถวางน้ำได้ 2 แก้วนะครับ หรือถ้าเราเปิดสุด ก็จะมีที่วางสัมภาระเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมอีก 1 จุดครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จ USB มาให้ด้วยครับ ส่วนของตัวเกียร์เองนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ BMW อยู่แล้วนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ก็คือเรา shift 1ครั้งแล้วเราก็กดลงอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเราจะจอดเกียร์ว่างก็กดตำแหน่งตัว P ในส่วนของ Center Commander ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแผงควบคุม ตรงจอ center ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะโหมดอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถควบคุมผ่านทางตัว Center Control ด้านนี้ได้เลยนะครับ ตัวรถเองก็มีระบบเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานตรงนี้ได้เป็นอย่างดีเลยฮะ มาพร้อมระบบออโต้โฮให้ด้วยนะครับ ส่วนโหมดในการขับครับเขาก็จะมีมาให้เราเลือกด้วยกัน 3 โหมดนะครับ ก็จะมี Sport นะครับ Comfort แล้วก็ Eco นะครับ ตัวรถเองนะครับก็สามารถเลือกระดับได้ครับว่าจะให้มีระดับที่สูงขึ้นหรือว่าลดลงนะครับเขาจะมีปุ่มให้เลือกปรับทางด้านนี้เลยฮะในส่วนของหลังคาเนี่ยก็เป็นหลังคา Skylight มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อนละกัน และถ้าเป็นกลางคืนครับ ตรงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นจุดๆเม็ดๆเนี่ยครับ ถ้าเราขับกลางคืนตรงนี้เขาจะมีแสงสว่างให้เล็กน้อยด้วยนะ เหมือนกับว่าเราขับแล้วเราดูท้องฟ้าดูดวงดาวอยู่อย่างนี้ครับ น่าสนใจเหมือนกันนะตรงนี้ และในส่วนของตัวปรับเบาะนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ สามารถ set memory ได้เช่นเดียวกันทั้ง2ตำแหน่งเลยนะครับ และยังไม่พอนะ มีด้านหลังด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้งด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยครับกว้างมากๆเลยครับท่านผู้ชมดู headroom นะฮะ ดูระยะระหว่างเข่าผมกับเบาะ คนขับเนี่ยครับห่างกันมากเลยและความสูงศีรษะกับหลังคานี่ก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าดีมากเลยนะครับแล้วก็ประตูเนี่ยเมื่อกี้ผมปิดไม่สนิทนะแต่ว่าเขาปิดให้ครับเขามีระบบ soft close ให้ด้วยนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะ ตัวรถเองนะครับทางด้านหลังเนี่ยในโหมดความบันเทิงก็จะมีหน้าจอมาให้ครบคันเลยนะฮะ ในส่วนของระบบปรับอากาศเนี่ยมาจากข้างหน้าล้วนๆเลยครับสามารถแยกโซนอิสระซ้ายขวาได้หมดเลยนะฮะ แล้วตัวรถครับยังมีช่องเสียบหูฟังแยกมาให้ทั้ง2จุดนะครับทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาเนี่ยสามารถแยกกันได้เลยครับว่าฝั่งซ้ายอยากจะฟังอะไรฝั่งขวาอยากจะฟังอะไรอันนี้คืออิสระมากๆเลยนะฮะ แล้วตัวตรงกลางเนี่ยครับกัปตันซีตรงเนี้ยถ้าเราไม่ใช้งานเนี่ยเราสามารถพับเก็บได้เหมือนกันนะครับ นี่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้เป็นระดับรถผู้บริหารนะครับเพราะฉะนั้นในโซนด้านหลังเนี่ยจะนั่งกันแค่2คนครับไม่ค่อยนั่งกัน3คนสักเท่าไหร่ผมขอเอากัปตันซีทลงอีก1ครั้งนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีแท็บเล็ตนะฮะมาให้ด้วยนะครับเอาไว้ใช้ควบคุม ไม่ว่าจะเป็นควบคุมเบาะเองหรือว่าจะควบคุมมัลติมีเดียทางด้านนี้สามารถสั่งการผ่านแท็บเล็ตตัวนี้ได้หมดเลยนะฮะ นี่โอเค แล้วก็ในส่วนของ ที่เก็บของก็จะมีให้ทางด้านนี้เช่นเดียวกันครับ ตัวเบาะด้านหลังครับก็จะเหมือนเบาะทางด้านหน้าเลยนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วก็มี Memory Seat ให้ด้วยครับและที่สำคัญนี่ มีม่านนิรภัยให้ทั้งซ้ายด้านขวาแล้วก็ตรงกลางด้วยนะครับ และหลังจากที่ท่านผู้ชมได้ดูไปนะครับว่าเจ้า BMW 730 LD M Sport คันนี้เขาให้ฟังก์ชันมาครบคันสุดๆเลยครับราคาจำหน่ายนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 2,450,000 บาทครับ ย้ำนะครับ BIG AUTO ของเราจำหน่ายรถคันนี้อยู่ที่ 2,450,000 บาทเท่านั้นครับถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อมาหาเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะเรามีทีมงานที่ปรึกษาการขายมืออาชีพเนี่ยคอยดูแลท่านผู้ชมแน่นอนครับสำหรับวันนี้ทาง BIG AUTO ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วมาพบกันใหม่กับคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง BIG AUTO ครับวันนี้ทาง BIG AUTO ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ